เด็กหญิงคนหนึ่งกำลังเล่นสไลเดอร์ตามปกติ แต่คราวนี้เธอกลับไม่โผล่ออกมาที่อีกด้าน เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังในชั่วข้ามคืน สองพี่น้องของเธอไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเธอตัดสินใจไปสืบหาความจริงด้วยตัวเอง น้องสาวคนกล้ากระโดดลงไปในสไลเดอร์ ส่วนพี่สาวคอยจับปลายเชือกไว้ข้างบน ตอนแรกทุกอย่างดูปกติดี แต่ไม่นานเชือกก็ถูกดึงแรงๆ เหมือนมีบางสิ่งกำลังลากเธอเข้าไปข้างใน เธอรู้สึกแปลกๆ เหมือนสไลเดอร์นี้ไม่มีที่สิ้นสุด และยังได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากภายใน ทันใดนั้น บางสิ่งกระแทกเธออย่างแรง เธอสลบไปในทันที พอรู้สึกตัวอีกที เธอกลับพบว่าตัวเองอยู่ในถ้ำลึกลับ ทุกอย่างรอบตัวดูแปลกประหลาด เธอเริ่มสำรวจแต่ไม่เจออะไรเลย เธอจึงหยิบระเบิดเวลาออกมาจากกระเป๋า ที่แท้เธอได้เตรียมไว้ตั้งแต่แรกเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หลังจากตั้งระเบิดเสร็จ เธอก็เริ่มปีนกลับขึ้นไป แต่จู่ๆปากขนาดยักษ์ก็อ้าขึ้นขวางทางไว้ เธอกรีดร้องด้วยความตกใจ และรีบตะโกนขอความช่วยเหลือผ่านวิทยุสื่อสาร เมื่อพี่สาวได้ยินเสียง เธอก็รีบออกแรงดึงเชือกขึ้นอย่างเต็มที่ หลังจากต่อสู้ดิ้นรนอยู่พักใหญ่ ในที่สุดน้องสาวก็ถูกดึงขึ้นมาได้สำเร็จ ทั้งสองจึงได้รู้ความจริงว่าภายในสไลเดอร์นั้นมีปีศาจอาศัยอยู่จริง พวกเธอจุดชนวนระเบิดที่ติดตั้งไว้ และทำลายปีศาจในสไลเดอร์นั้นตลอดกาล